ถ้าเราใส่ใจอยู่ที่สมุดดินสอปากกาเรา ห้ามไปคุยกับคนอื่นเราจะเสร็จเร็วเพราะว่าคุณครูอ่านให้ฟัง คิดตามใช่ไหมการนิธิ2 รอบแล้ว ถ้ามีรอบที่3นี่ จะไปด้วยกันแล้วนะข้อ3เหตุใดจึงต้องหลีกเลี่ยงสารเสพติดกเกิดโทษกับร่างกาย ขอสารเสพติดอันตราย คอถูกทุกข้อ รู้จักสารเสพติดไหมคะ ยาบ้ารู้จักไหม เคยได้ยินไหมคะโอ้ยใครมียาบ้านี่ติดคุกเลย กินไปก็เป็นบ้าด้วย อ๋อมันเป็นสารเสพติดทำไมล่ะถึงต้องไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาบ้า เสร็จแล้วนะอ้าวธนสกล ทันไหมคะ ทันนะ สุพนัททันไหม ทันนะคะอ้าวชนาทิพย์ ตอบหรือยังลูก ต่อไปข้อ4ข้อใดทำให้นักเรียนมีสุขภาพจิตดีสุขภาพจิตก็คือจิตใจดีก็เล่นกีฬากับเพื่อน ขออยู่คนเดียวในห้อง ขอชวนเพื่อนทะเลาะกันคนมีสุขภาพจิตดีก็คือคนมีความสุข นักเรียนได้ทำข้อไหนแล้วนักเรียนรู้สึกมีความสุขที่สุด อ้าวต่อไปข้อที่5การออกกำลังกายมีประโยชน์อย่างไร กทำให้เพื่อนๆชอบ ขอทำให้ร่างกายแข็งแรงคอทำให้พ่อแม่ภูมิใจ ข้อ5แล้วค่ะตอบหรือยังเอ่ย คุณครูดูแล้วนะเสร็จแล้วต่อไปข้อที่6สิ่งใดอาจก่อให้เกิดอันตรายได้กลูกฟุตบอล ขอหมอนข้างคอไม้ขีดไฟ อันตรายได้มากที่สุดนะคะข้อไหน ตอบหรือยัง ชนาทิพย์ได้ยัง ได้แล้วนะอ้าว7ข้อใดเป็นการป้องกันไฟไหม้ กไม่เล่นไม้ขีดไฟ ขอไม่ต้มน้ำร้อนคอไม่ใช้เตาแก๊ส ดูดีๆข้อใดเป็นการป้องกันไฟไหม้ กไม่เล่นไม้ขีดไฟ ขอไม่ต้มน้ำร้อนขอไม่ใช้เตาแก๊ส คำตอบมีข้อเดียว อ้าวต่อไปข้อที่8ถ้าทำน้ำหกบนพื้นควรทำอย่างไร ก็บอกให้แม่มาเช็ด ใครทำแบบนี้อยู่ ขอทิ้งไว้ให้พื้นแห้งเอง ห้ามส่งเสียงแบบนี้ ไม่เอา ไม่ถูกไม่น่ารักคอไปเอาผ้ามาเช็ดให้แห้ง อย่าส่งเสียงตะโกนแบบนั้นนะ อ้าวต่อไป ข้อที่9เราไม่ควรปีนป่ายระเบียงเพราะเหตุใด ก อาจทำให้ระเบียงพัง ขออาจลื่นตกลงมาได้ คอเป็นกิริยาไม่สุภาพ ก็คือเป็นการกระทำไม่ถูกไม่สุภาพไม่ดีอ่ะ ข้อไหนที่เราไม่ควรปีนป่ายระเบียง หรอ อ้าวต่อไปข้อสุดท้าย ไปเร็วนะคะข้อใดไม่ใช่การป้องกันอุบัติเหตุก วางของเล่นบนชั้นวางของ ขอวางของเล่นไว้ที่บันได คอวางของเล่นไว้ในกล่อง ข้อใดไม่ใช่การป้องกันอุบัติเหตุ อ้าวทีนี้จะ วัดความซื่อสัตย์ของแต่ละคน ไม่เก็บค่ะให้ตรวจเอง ความซื่อสัตย์ก็คือ แก้ได้ไหม ไหนใครจะเป็นคนมีความซื่อสัตย์บ้าง เอามือลงแล้วถ้าแก้ กลายเป็นคนอะไรคะ คนไม่ซื่อสัตย์ดีไหม คนไม่ซื่อสัตย์นี่ดีไหม ใครอยากเป็นคนดีก็ต้องซื่อสัตย์ตรวจคำตอบผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกห้ามแก้นะคะอ้าวไปเฉลยกันเลย ข้อที่หนึ่งตอบข้อ กอไก่ ตรวจถูกไป สุขาบัญญัติแห่งชาติก็หมายถึงสิ่งที่ควรปฏิบัติเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ ข้อสองใครดูแลรักษาฟันได้ถูกต้อง แป้งแปรงฟันทุกวัน เหตุใดจึงต้องหลีกเลี่ยงสารเสพติด คอควายถูกทุกข้อเพราะว่าสารเสพติดเนี่ย เกิดโทษกับร่างกายแล้วก็อันตรายด้วย สุภโชคดีมากผิดก็ผิดต่อไปข้อสี่ ข้อใดทำให้นักเรียนมีสุขภาพจิตดี กอไก่ การได้มีสัมพันธภาพกับผู้อื่นเราจะมีสุขภาพจิต ที่ดี ข้อ5การออกกำลังกายมีประโยชน์อย่างไร ขอไข่ ทำให้ร่างกายแข็งแรง เดี๋ยวคุณครูเดินไปดูก่อน เสียงดังทางนี้หรือเปล่า ไม่ดังนะคะต่อไปข้อที่6สิ่งใดทำให้เกิดอันตรายได้ข้อควาย ไม้ขีดไฟนั่นเองนะคะเพราะว่าไม้ขีดไฟจุดเล่นในบ้านเป็นไง ไฟไหม้นั่นเอง7ข้อใดเป็นการป้องกันไฟไหม้ก็คือ ไม่เล่นไม้ขีดไฟนั่นเองนะคะ ข้อ7กอไก่และข้อ8ถ้าทำน้ำหกบนพื้นควรทำอย่างไร คอควายไปเอาผ้ามาเช็ดให้แห้งนะคะอย่าใช้คนอื่นถ้าเราเป็นคนทำหรือว่าไปเจอพอดี ข้อ9ไม่ปีนป่ายระเบียงเพราะขอไข่ อาจลื่นตกลงมาได้ ไหนใครไม่ทัน ใครไม่ทัน ไม่มีนะปลายทางทันไหมคะ ข้อ10ข้อใดไม่ใช่การป้องกันอุบัติเหตุ ขอไข่ วางของเล่นไว้ที่บันไดใส่คะแนนลงไปแล้วปิดสมุด คุณครูจะมี วิดีโอให้ดู เร็ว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  ไหนใครอยากจะดูแล้ว เก็บสมุดเดี๋ยวท้ายชั่วโมงนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลส่งสมุดมาให้คุณครูด้วยนะคะคุณครูจะนำมาตรวจให้คะแนนเดี๋ยวก่อนที่จะจบชั่วโมงนี้มีวิดีโอ สุขบัญญัติแห่งชาติมาฝากให้นักเรียนนำไปปฏิบัติต่อร่างกาย สุขภาพของเราเอง เดี๋ยวก่อนนะ
สุขบัญญัติ10 ประการสุขบัญญัติ10 ประการ ดูแลเอาใจใส่กายใจให้สะอาดเราควรจำจดไว้ในใจ แปรงฟันอีกเรื่องหนึ่งล้างมือก็เรื่องใหญ่จะกินอะไรต้องสะอาด ไม่หวานไม่มัน เหล้าเบียร์ของเมาไม่เอาไม่เข้าทีบุหรี่ก็โนลูกเดียวอีกการพนันขันต่อหลีกไปใจไม่ขอเกี่ยวมีเพียงใจเดียวให้กับแฟนอย่าประมาทมันออกกำลังกาย up and down จิตระเริงจำใจน่าชม คือหนึ่งแรงช่วยกันสร้างสรรค์สังคมให้โลกลือครอบครัวคนไทย สุขบัญญัติ10 ประการสุขบัญญัติ10 ประการ ดูแลเอาใจใส่กายใจให้สะอาดเราควรจำจดไว้ในใจ แปรงฟันอีกเรื่องหนึ่งล้างมือก็เรื่องใหญ่จะกินอะไรต้องสะอาด ไม่หวานไม่มัน เหล้าเบียร์ของเมาไม่เอาไม่เข้าทีบุหรี่ก็โนลูกเดียวอีกการพนันขันต่อหลีกไปใจไม่ขอเกี่ยวมีเพียงใจเดียวให้กับแฟนอย่าประมาทมันออกกำลังกาย up and down จิตระเริงจำใจน่าชม คือหนึ่งแรงช่วยกันสร้างสรรค์สังคมให้โลกลือครอบครัวคนไทย สุขบัญญัติ10 ประการสุขบัญญัติ10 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 ประการ
ที่เราเรียนมาจนจบภาคเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นี้ เกี่ยวกับสาระสุขศึกษาก็เพื่อให้เรามี อะไรคะ สุขภาพที่ดี ตรงกับหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ ถ้าจำข้อไหนได้ก็นำข้อนั้นเนี่ยไปปฏิบัติเพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพที่ดีด้วยนะคะทำอย่างไรก็ได้ เป็นการสร้างความปลอดภัยให้กับชีวิต เป็นการสร้างสุขภาพให้มีชีวิตที่ยืนยาวหรือว่าอยู่ได้นานๆโดยมีความแข็งแรงสุขภาพดีนั่นเองนะคะอ้าว ในชั่วโมงนี้นะคะก็เป็นชั่วโมง ที่ จบแล้วนักเรียนก็จะต้องไปอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่2ต่อไปแล้วก็ขออวยพรให้นักเรียนของครูทุกคนนะคะตั้งใจเรียนตั้งใจสอบให้ได้คะแนนดีๆอยากได้เกรดอะไรก็ขอให้ได้เกรดนั้นนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณครูและนักเรียนปลายทางนะคะทีมงานช่างกล้องทุกคนแล้วก็คุณครูและนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ทั้งหมดทำความเคารพ